สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่เทนโนจินะคะ นี่มาแล้วนะคะ เข้าไปดูซากุระกันค่ะ ก่อนที่จะพาไปดูซากุระนะคะ ตอนนี้อยู่ในสวนสัตว์ใช่ไหมคะ ก็ต้องแวะมาหาน้องหมีก่อนค่ะ ซึ่งน้องหมีตัวไม่ใหญ่นะคะ ตัวเล็กค่ะ ทำอะไรคะ ถอยหน้าเดินหลัง ถอยหลังเดินหน้า เดินอยู่แบบนี้ค่ะ ก็เห็นอยู่ตัวเดียวนะคะ นี่ จะค่อยๆแพนกล้องให้ดูนะคะ ไม่มีตัวอื่นเลยนะคะ มีน้องหมีตัวนี้อยู่ตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันต่อเลยค่ะ ว่าจะพาไปดูอะไรต่อค่ะ แล้วก็มาที่ต่อไปเป็นหมีดำค่ะ มีอยู่สองตัวนะคะ ดู อีกตัวหนึ่งถ้าจะหิว ไปรออาหาร อันนี้คือบ้านของเขานะคะ ที่สวนสัตว์เทนโนจิโอซาก้าค่ะ มาทางด้านนี้นะคะ เราจะเจอซากุระค่ะนี่ ซึ่งมันจะร่วงหมดแล้วนะคะ ดอกซากุระ เดี๋ยวจะพาไปดูที่มันเยอะกว่านี้ค่ะ ก็ในสวนสัตว์นี้นะคะ ก็จะปลูกต้นซากุระไว้หลายต้นเลยค่ะ ส่วนตอนนี้น้องยูจังนะคะ ก็หลับไม่ตื่นค่ะ พาออกมาสวนสัตว์ พามาดูซากุระ แต่ยูจังนอนหลับนะคะ ยูจังคะ เห็นไหมคะ ที่มันเป็นสูงๆตรงนู้นนะคะ เรียกว่าซูเทนค่ะนะคะ เป็นที่ที่มีชื่อเสียงมากในโอซาก้า ถ้าใครมาโอซาก้าต้องมาที่นี่นะคะ ซึ่งมันสวยมากๆเลยนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับสวนสัตว์เทนโนจิค่ะ ว้ายมี เฮ้ยちょっと待ってทุกคนค่ะ เห็นนกกันไหมคะ อันนี้คือนกของจริงนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินเข้าไปนะคะ หวังว่ามันจะไม่เจาะกระจกออกมานะคะ นี่เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นวิธีการเรียกน้องยูจังนะคะ เพราะว่าออกมาข้างนอกนอนไม่ได้นะคะ ลูก ต้องตื่นนะคะ มาดูสัตว์ มาดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ ยูจังขา ไม่ตื่นนะคะ นี่นะคะ มีนกอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีซากุจิ อุ้ย ข้างหลังนู้นมีซากุระด้วย ต้นซากุระ ดูสิคะ มีทั้งนกเป็ดน้ำ แล้วก็มีเป็ดอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ อุ้ย เป็นอะไรที่สวยมากๆจริงๆนะคะ แต่ต้องระวังนะคะ ระวังนกขี้ใส่หัวนะคะ ถ้ามันบินมาอาจขี้ใส่หัวเราได้นะคะ สวยมากๆเลย อุ้ยนกบิน เดี๋ยวเราจะเอาสกุชชี่ไปให้นกกินนะคะ โยนสกุชชี่ลงไปดูซิว่านกจะกินเยอะไหม เหมาะกับการบีบสกุชชี่จริงๆมาสวนสัตว์เราต้องบีบสกุชชี่โชว์ slow และก็หอมนิ่มจริงๆเลย ข้างบนนะคะเขียนว่าโคอาล่านะคะ ซึ่งเร็วๆนี้นะคะไอบูมก็จะได้วางขายสกุชชี่โคอาล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูโคอาล่าของจริงกันเลยดีกว่านะคะ อ้าวไก่ไม่รอเลยอะ นู่นไก่อยู่นู่นแล้ว ต้นซากุระที่เราเห็นนะคะ ซึ่งในสวนสัตว์นี้มีหลายต้นมากๆเลยนะคะ ซากุระก็มีอยู่หลายสีนะคะ สีขาวสีชมพู ชมพูเข้มชมพูอ่อนแล้วแต่ต้นของเขานะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีกี่พันนะ สวยมากๆเลยค่ะ ซากุระซากุระ ลองได้แค่นี้แหละค่ะ ซากุระเต็มไปหมดเลยอ่ะ สวยจังเลย ซากุระ ขอบีบพีชจอได้ว้ายลูกหาย ยูจังยูจัง ซากุระกับพีชนะคะพีชไอบูมนะคะ ดูสวยมากๆเลย ดูสิ จ้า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  ตามมาแล้วค่ะ นี่ท่ามกลางซากุระนะคะ ดูสิคะ อะไรมันจะฟินขนาดนี้ ตอนนี้นะคะเรากำลังเข้าไปดูสัตว์ที่มันอยู่ตอนกลางคืนนะคะ เวลากลางคืนเขาจะออกหากินนะคะ ก็ต้องเข้ามามืดหน่อยนะคะ เดินไปเดินไประวังผีโผล่ขึ้นมาว้าว ว้าวค้างคาวแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ก็คือค้างคาวนะคะ ซึ่งก็จะบินนะคะ ออกตามหาสกุชชี่นะคะ ผลไม้ อุ้ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดูดูยั่วเยะยั่วเยะเลยนะคะ ซึ่งอุจจาระมันก็จะเหม็นนะคะ เพราะว่าแม่เคยดมค่ะ ตอนกลับเมืองไทยเคยไปถ้ำค้างคาวมาค่ะ เหม็นโคตรโคตร สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่อยๆแพนกล้องนะคะ อุ้ยบินชนกล้องเลยไหม ก็จะมีสัตว์หลายประเภทเลยนะคะ สวยมากๆ ก็นอกจากค้างคาวก็จะเป็นสัตว์ตอนกลางคืน เฮ้ยไปดูนก ซาโจ้ อะไร เหมือนในห้องน้ำบ้านเราอ่ะ อุ้ยนกมันจะมองนะคะ มันจะล่าเหยื่อแน่เลยค่ะ อุ้ยอุ้ยอันนี้ก็คือตัวอะไรอ่ะ น่าจะเป็นพังพรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ นี่นี่มอง นกมอง สวยมากๆเลยอ่ะ ชอบนกมาก ไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะ เดี๋ยวมันจะจิกอ่ะ แป๊บหนึ่งชอบตมาเต้อย่าเพิ่งผลัก ชอบต่อ อย่าเพิ่งผลักเพื่อน มันจะซุ่มนะ อืม หน้าเขาเหมือนใส่หน้ากากเลยค่ะ หน้ากากมวยปล้ำอะค่ะ เลสลิ่งอะค่ะ ไม่เหมือนเลยนะคะ พูดผิดก็ขออภัยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่อยากจะบอกว่า เดินไปเดินไปนะคะ ถ้ามีคนน้อย ระวังผีโผล่มานะคะ อุ้ยน่ารักมาก นี่คือตัวอะไรอะ คลานไปแล้วอะ ตัวเล็กมากเลยอะ กบแน่เลย มันไม่ใช่กบ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ นี่ นี่คือชื่อของเขานะคะ ซึ่งภาษาไทยก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ก็คือสัตว์ละกัน ที่อยู่ตอนกลางคืน หุ้ยปีนต้นไม้เก่งมากเลยค่ะ ขึ้นเร็วด้วยนะคะ เพราะตัวเขาเบา และนี่ก็คือปอมปอมแฮมสเตอร์นะคะ ของไอบูมนะคะ ช่วงนี้ปอมปอมมาพักผ่อนในสวนสัตว์โอซาก้าค่ะ ปอมปอมที่นี่ก็จะกินผลไม้นะคะ กินมันนะคะ แล้วก็แครอท แล้วก็ผักค่ะ แล้วก็แอปเปิลนะคะ เป็นอาหารค่ะ ตัวก็อ้วนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านนู้น ก็เป็นปอมปอมอีกแล้วนะคะ ปอมปอมแฮมสเตอร์ค่ะ นี่นะคะก็คือดอกซากุระที่ร่วงลงมาค่ะ เต็มเลยนะคะ ฝนตกก็จะกลายเป็นซากุเระนะคะ เพราะว่ามันจะเละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูข้างบนนะคะ นี่ต้นซากุระอีกแล้วนะคะ ซึ่งที่สวนสัตว์เทนโนจิที่โอซาก้านะคะ จะมีต้นซากุระเยอะมากนะคะ ถ้าใครมานะคะ ได้ถ่ายรูปกับซากุระแน่ๆเลยค่ะ เดินตรงไหนก็เจอซากุระนะคะ แล้วก็ตรงนู้นอีกนะคะ ก็มีซากุระอีกค่ะ ดูสิคะ สวยงามมากจริงๆเลยค่ะ โอ๊ยหลงรักซากุระ อยากให้ไอบูมทำสกุชชี่ซากุระขึ้นมานะคะ เป็นกลีบซากุระหรือว่าเป็นต้นไม้ซากุระก็ได้อยากได้อะค่ะ กลีบซากุระอ้วนๆก็ได้นะคะ เพราะว่ามันสวยงามมากจริงๆค่ะ ดูสิคะทุกคนค่ะ ต้นซากุระ มีอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ สวยจริงๆเลย มองตรงไหนก็มีแต่ซากุระนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาน้องสกุชชี่นะคะ ออกมาถ่ายคลิปกับเจ้าซากุระค่ะ นี่น้องพีชอยู่ในท่ามกลางดอกซากุระนะคะ อยากเข้าไปใกล้ๆแต่เขาห้ามจับนะคะ ถ่ายรูปได้แต่อย่าจับดอกไม้นะคะ ว้ายสวยงามมากๆเลยพีชจ๋า บีบพีชท่ามกลางซากุระเป็นอะไรที่ดีจริงๆเลยค่ะ ว้าวยืมพีช ของเก่าเรามาบีบหน่อยนะคะ ดูสิคะ หอมกลิ่นพีชและกลิ่นซากุระนะคะ กลิ่นซากุระจะเป็นกลิ่นดอกไม้อ่อนๆนะคะ ไม่มีกลิ่นเยอะอะไรมากมายนะคะ โอ้ยสวยมากๆเลยค่ะ ฟินค่ะ อยากบอกว่าฟินดูสิ มีแต่ต้นซากุระทั้งนั้นเลย แล้วก็หอมกลิ่นพีชมากๆด้วยค่ะ อุ้ยทุกคนค่ะ ดูอูฐสิคะ โอ้ย อูฐอยู่ใกล้ๆต้นซากุระเลยนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ขอบอกเดินมาเลยค่ะ มาหาผึ้งเลย สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ว้าว คอนนิจิวะ สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ อยากสาดน้ำไหมคะ มาเอาเลยค่ะนี่ มาเอาพีชเลยค่ะ น้องอูฐ มาเอาพีชเลยนะคะ เอาไหม มาเลย มาเลย เดินมา come on come on ตัวใหญ่มากๆเลย นี่เราก็จะเอาสกุชชี่พีชนะคะ มาล่อหน้านกนะคะ อันนี้เขาเรียกว่านกอะไรฟลามิงโก้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ดูซิว่านกจะสนใจสกุชชี่พีชไหม นี่ไฮยีน่ากินสกุชชี่ไหม ตัวใหญ่มาก หัวก็ใหญ่มากนะคะไฮยีน่า มาอีกตัวแล้ว มาเอาสกุชชี่แล้ว มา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 ไหมมาไหมมาไหม อยากเข้าไปดมว่ากลิ่นมันจะเหม็นแค่ไหน โอ๊ย มันกำลังขัดตัวอยู่น่ารักมากเลยอ่ะ ไฮยีน่ามีอยู่สองตัวแค่นั้นเหรอ น่าจะไม่ค่อยดุเท่าไหร่นะ นี่นะคะไลออนนะคะ หรือว่าสิงโตนะคะ คนญี่ปุ่นก็เรียกว่าไลออนนะคะ ไลออนซัน โอ้ย มีอยู่ทั้งหมดสามตัวนะคะ อุ้ย ตกใจนึกว่ากระโดดมาหาผึ้ง นี่นะคะ เราก็เจอไข่กาชาปองอีกแล้วนะคะ มีอยู่ทุกที่ของญี่ปุ่นเลยค่ะ ดู ดูสิคะ มีเยอะแยะเลยนะคะ ดู น้องคนนี้ก็อยากได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นกันนะคะ นี่นะคะ นี่คือย่านชินเซไกนะคะ ตามแม่พึ่งมาเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ ดู น่ารักมากเลยทุกคนค่ะดูสิ ว้า ก็เดี๋ยวเข้ามาดูในนี้นะคะ ว่าจะมีสกุชชี่ไหม ไม่มีสกุชชี่นะคะ นี่นะคะสกุชชี่แต่เขาบอกว่ามันหมดแล้วค่ะนี่ เล่นไม่ได้นะคะ มันน่าจะเสียอะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้ยหน้าเหมือนยูจังเลยอ่ะ นี่นะคะย่านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีกาชาปองอีกแล้ว ก็ใครมาญี่ปุ่นก็จะหากาชาปองได้ง่ายมากเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ ยิงปืนนะคะ เขามายิงปืนกัน คือทำงานเครียดใช่ไหมเลยมายิงปืน ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทานข้าวนะคะ ทุกคน ดูสิคะ ว้าวหิวข้าวมากเลย ขอแวะทานข้าวก่อน อะไรคะยูจัง เอาใหม่ เอาใหม่ ทำให้ยูจังหัวเราะใหม่ <laughs> ยูจัง
いる。
อย่าลืมกดกระดิ่งและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ